ครั้งที่แล้วจัดอันดับร่างสุดยอดใช่ปะอันนี้มาดูร่างต้นกันบ้าง เราเอาแค่ดีไซน์อย่างเดียวนะ เอาแค่ดีไซน์ ผมก็ต้องบอกแล้วผมไม่ได้เป็นติ่งคาเมนไรเดอร์นะ แค่มีหัวคาเมนไรเดอร์เฮเซ ครบทุกตัว ไปเบดเหรอ เบดดีไซน์ตั้งต้นเท่นะ ผมให้อยู่ในระดับ 4 เลย ผมชอบนะการแปลงร่างก็เท่ใช้ไพ่ W ผมค่อนข้างชอบ คือแปลกมากๆเลยนะเว้ย เพราะว่าตอนที่เราเห็นดีไซน์มันครั้งแรกอะเรามองว่ามันประหลาดแล้วมันตลกโคตร แต่พอเราได้ดูซีรีส์มันจริงๆอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆ แล้วคอนเซปต์การเปลี่ยนอาวุธกับการเปลี่ยนธาตุอะมันเท่ ผมให้สัก 5แล้วกัน ผมกลัวเจอแบบเทพๆขึ้นมา ริวคีจริงๆตอนเด็กๆผมชอบมาก แต่ผมชอบริวงะมากกว่า เพราะว่าริวคีตามันปูดอะเห็นว่าตรงตามันปูดอะ <laughs> ผมก็เลยรู้สึกขัดใจตรงตามันปูด แต่ว่าดีไซน์มันเท่นะ ประมาณนี้ ฟอร์เซ่ผมชอบดีไซน์ชุดเกราะมัน แต่ผมไม่ชอบเข็มขัดมัน เข็มขัดมันดูใหญ่เทอะทะมากเลย ให้สักประมาณ 9ดีเคดมาเจนต้า ผมชอบดีไซน์ดีเคด แล้วผมก็ชอบซีรีส์ดีเคดถึงแม้ว่ามันจะมีครูกาก แล้วก็เอารุ่นพี่หลายรุ่นมายำ แต่ว่าตอนดูผมรู้สึกว่ามันว้าวมากกับการที่ตัวละครสามารถเปลี่ยนร่างเป็นตัวอะไรก็ได้ สัก 2สัก 3ก็ได้นะ สัก 2แล้วกัน เอ็กซีด ผมให้สัก 8เลย ไม่ได้ชอบขนาดนั้นวะ คาบูโตะพี่เทพ ดีไซน์คาบูโตะแม่งโคตรเรียบง่าย ผมถึงบอกไงว่าผมไม่ค่อยชอบร่าง hyper สักเท่าไหร่แต่ถ้าร่าง แต่ถ้าร่างต้นเนี่ยผมชอบมากครับ สัก 3เลย แต่ชอบน้อยกว่าดีเคด คืออากิโตะจริงๆอากิโตะมันควรอยู่บนๆน่ะ แต่มันไม่มีที่เหลือแล้วอะสัก 7แล้วกัน ผมไม่ได้ชอบอากิโตะขนาดนั้น อุ้ยเดนโอชื่อเดนโอผมชอบดีไซน์ รองลงมาจากคาบูโตะเลยอะแต่มันไม่มีที่เหลือแล้วเว้ย ดังนั้นอะเดนโอจริงๆแล้วมันควรที่จะ โหมันควรจะอยู่ 4แต่ผมต้องให้ 10เพราะผมเหลือที่ 1ไว้ให้แค่เขาเพียงคนเดียวออกมาไฟ บิว จริงๆผมก็ชอบบิวนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเหลือที่ 1ไว้ให้ไฟอ่ะผมชอบไฟที่สุด แต่บิวก็โอเค ไม่ได้แย่ มันก็คือ 1 2 3 4มันอยู่ได้หมดบิวดีไซน์เท่ครับ ก็พอใจนะ แต่อยากพอใจมากกว่านี้ไฟแม่งไม่มาเลยตัวโปรดกูด้วย ไปครับ